นี่คือพิธีเสกโบสถ์นักบุญยากอบอัครสาวกในเมืองฟอราราประเทศอิตาลี ซึ่งใช้เวลา 10 ปีในการสร้าง นั่นคือระยะเวลาที่สถาปนิกต้องใช้เวลาในการออกแบบและสร้างโบสถ์แห่งนี้ที่ไม่ธรรมดา ซึ่งได้รับการฉลองด้วยการออกแบบที่นอกกรอบ โดยเริ่มต้นจากหลังคาที่มีความโดดเด่น บนท้องฟ้าของฟอรารา มีบอลลูนลมร้อนจำนวนมาก และเราคิดว่ามันสวยงามมาก ถ้าเราจะจินตนาการถึงโบสถ์ที่เกือบจะเหมือนบอลลูนที่แตะพื้น และสร้างพื้นที่เพื่อการรำพึงภาวนา การออกแบบภายในโบสถ์นั้นมีความเรียบง่าย ไม้และคอนกรีตผสมผสานกันอย่างหรูหรา และสร้างสภาพแวดล้อมที่โอ่อ่า แต่ก็ยังมีความสะดวกสบาย ด้วยพื้นที่ที่เปิดโล่ง และเต็มไปด้วยแสงธรรมชาติ เบเนเดตตา ตาเรียบูยังกล่าวอีกว่า ในขณะเดียวกันเรายังสร้างด้วยวัตถุดิบแบบพื้นฐาน เพราะแนวคิดในการอุทิศตนให้แก่โลก และสิ่งที่จำเป็นที่มีความสำคัญอย่างมาก ทีมสถาปนิกตัดสินใจเน้นหลักการดังกล่าวกับพระแท่นบูชา ซึ่งเป็นหินหยาบที่เป็นสัญลักษณ์ของศิลาที่พระเยซูทรงก่อตั้งพระศาสนจักร สิ่งนี้เรียกว่าหินดิบ หินที่ยังไม่ได้แปรรูป เป็นหินที่แทบเหมือนจะมาโดยตรงจากเหมืองหิน และมันก็เกือบจะเป็นแบบนั้น ขณะที่อิตาลีเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในเรื่องโบสถ์ที่มีความสวยงามตระการตา แต่เมืองเล็กๆแห่งนี้ที่มีประชากรเพียง 130,000 คนในปัจจุบัน กลับมีโบสถ์ที่มีเอกลักษณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ